ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 17 เมษายน 2564 นะคะ เป็นจังไดเนาะ FC หนูน้อยเนาะจ้ะ เมื่อวานนี้เลขฮานอย แล้วก็เลขรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะ ตายเรียบเลยเนาะจ้ะ แอดมินก็ขอโทษทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ เลขรัฐบาลไทยแอดมินกะ เก่ง บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ฮานอยมื้อวานนี้ หลุดหมดเนาะจ้ะเนาะ เลขฮานอยมื้อวานนี้หลุดหมดเนาะจ้ะ บ่มาเนาะจ้ะ แล้วกะ เลขรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะที่แอดมินเอามาวิเคราะห์ให้เนาะจ้ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะจ้ะ ไปผิดทางเนาะจ้ะ56บัตรลงล่างเนาะจ้ะเนาะ56 56ลงล่าง แอดมินกับบ่ได้คือกันเนาะจ้ะ เพราะว่าแอดมินเล่นตะบน เล่นตะบนเล่นแต่อยู่ในนี่เนาะจ้ะเนาะ บัตรลงล่างเนาะจ้ะบนลงล่าง งวดหน้าสู่ต่อบ่ รัฐบาลไทย ถ้าสู่ต่อแอดมินก็สิหาแนวทางมาลงให้คือเก่าเนาะจ้ะ เลขมาอยู่แต่ว่า จับ ไปผิดทางซื่อๆเนาะจ้ะ แล้วก็ เลข ปูเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นใหม่เนาะจ้ะเนาะ เลขปู สร้างกำแพงวัดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นซื้อปูอีหยังก็แอดมินจำบ่ได้เดี๋ยวแอดมินสิเว้าสู่ฟัง ปูเมียงเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นซื้อปูเมียงวัดอรัญทการามเนาะจ้ะเนาะ ที่เพิ่นว่าเพิ่นจะสร้างกำแพงวัดเนาะจ้ะ ที่ทางวัดกะบ่ทันได้มีกำแพงเนาะจ้ะ บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็ขอโทษทุกท่านนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแอดมินก็สินำแนวทางมาให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะเลขบ่เข้าแอดมินก็ นำแนวทางมาให้คือเก่า งวดหน้าอาจสิเข้าก็ได้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่ อยากจะเฮ็ดบุญ หรือว่าอยากจะทำบุญ แต่ยังบ่ทันได้มีหม่องทำเนาะจ้ะเนาะ จะร่วมสร้างกำแพงวัด ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ หมายเลขบัญชีก็ตามนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวแอดมินสิเฮ็ดป้ายใหม่อยู่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแอดมินบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดป้ายอยู่ เบิ่งป้ายนี้ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ตามนี้เนาะจ้ะเนาะหมายเลขบัญชีก็เป็น ชื่อของแอดมินนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าทางวัดเพิ่นยังบ่ทันได้มีบัญชีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ท่านใดสิสั่งธูป เสี่ยงทาย กับแอดมินหนูน้อยเนาะจ้ะเนาะ ก็ตามนี้เลยเด้อจ้า โทรมาหรือว่าทัก ID LINE แอดมินมาเนาะจ้ะเนาะ แอดมินกะสิเริ่มส่งของแล้วเนาะจ้ะเนาะถ้าไปรษณีย์เขาเปิดแอดมินกะสิเริ่มส่งของให้แล้วเนาะจ้ะแต่ว่าอาจจะติดเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ ที่แน่ๆกะน่าจะเป็นวันจันทร์เนาะจ้ะเนาะ มาต่อที่ฮานอยกันเลยเนาะจ้า เบิ่งลอตเตอรี่แอดมิน เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งว่าสิได้เอามาอ้าง ท่านผู้ชมฮอดตาบ่ได้จักโตเนาะจ้ะเนาะมีอยู่2ใบคือกัน ฮอดแต่บ่ได้มาอ้างซ้ำ ออก56ข้างล่างวันนี้แม่เนาะ วันหน้าเอาใหม่เนาะจ้ะ ให้เศร้าบ่ได้ดอกเนาะจ้ะเนาะคนมักตัวเลขเล่นกับบ่หลายเนาะจ้ะเนาะพอได้รุ่น เล่นพอได้รุ่นเนาะจ้า ลอตเตอรี่แอดมินกะ บ่ซื้อหลายเนาะจ้ะซื้องวดละ 2-3 ใบเนาะจ้ะเนาะแอดมินกะทุนหน่อยคือกันเนาะจ้ะเนาะแอดมินกะบ่เล่นหลายก็เล่นใต้ดินนำแน่5 บาท10 บาทเนาะจ้ะ มาเบิ่งเลขในตารางกันต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับเลขฮานอย เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ 013489 นะคะ เด่น0และรอง1นะคะ จับวินชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี 01 03 04 08 09 13 14 18 19 นะคะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะก็จะมี 34 38 39 48 49 แล้วก็ 89 นะคะ ต่อไปแอดมินสีเจาะให้เนาะจ้ะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ตัวเลขกับมีเข่ามีหลุดเด้อจ้า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้าเนาะ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อจ้าเด้อ เลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันเด้อจ้า ท่านใดที่เข้ามาใหม่อาจจะบ่รู้นะจ๊ะเนาะเลขตารางนี้เป็นเลขฮานอยรวม3รอบ ในตารางเดียวกันเด้อจ้า รอบพิเศษรอบรัดปกติแล้วก็ VIP เนาะจ้า แต่ถ้าได้แล้วรอบแรกก็ให้หยุดเด้อจ้า เปอร์เซ็นต์ที่เขาสิเข้าก็ยากอยู่เนาะจ้าเนาะ ถ้าเขารอบพิเศษแล้ว รอบปกติรอบ VIP ก็บ่ต้องไปต่อเนาะจ้า ถ้าเฮาได้แล้วก็หยุดให้เป็นเนาะจ้าเนาะมื้อใหม่ก็จั่งเล่นต่อเนาะจ้าเนาะ 3ตัวเจาะเด้อจ้า ตัวเน้นเนาะจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ